โอ้ว้าว สวยจังเลยน้องสาว พี่มาตังขอถ่ายคลิปไปฝากเพื่อนๆ ในโซเชียลหน่อยนะ การถ่ายภาพเฉพาะเจาะจง ในลักษณะอนาจารเช่น ถ่ายเฉพาะเจาะจุด ถ่ายหน้าอก ถ่ายใกล้กระโปรงกางเกงเปียกแนบเนื้อ หรือถ่ายคนตอนเล่นน้ำแล้วเสื้อบาง จนเห็นอะไรเกินควร ลักษณะแบบนี้เป็นความผิดฐานอนาจารนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับอีกไม่เกิน สองแสน บาท แล้วถ้ายิ่ง เอาไปลงโซเชียลอีกแล้วก็จะได้แถมมาอีกหนึ่งกระทงนะครับ ซึ่งไม่ใช่ห่อหมก แต่เป็นคุก จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ โทษจำคุกอีกไม่เกิน ห้า ปี ปรับอีกไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ถึงกล้องจะกันน้ำแต่ไม่กันคุกนะครับ เล่นน้ำให้เปียกได้ แต่อย่าต้องไปเปียกน้ำตาในห้องพิจารณาคดีนะจ๊ะ เสากฎหมายสไตล์เมียว กลับมาตั้ง รอเหมียว บายบาย